หันหน้าตรงๆ
เพื่อนเพื่อนกำลังจะเปียผมให้นะคะ
ใช่
นั่งดีๆมาเร็ว
น้องทรายสวัสดีค่ะน้องทรายทำอะไรคะ
ล้างจาน
น้องทรายล้างจานโอ้โหน้องทรายเก่งจังเลย สะอาดหรือเปล่าน้องทรายล้างจานอ่ะ
สะอาด
สะอาดใครสอนคะเนี่ย
แม่
แม่โอ้โหแม่นี่เก่งจังเลยเนาะสอนให้น้องทรายล้างจานเองด้วย แม่บอกว่ายังไงคะ แม่บอกว่าเวลาใครกินคนนั้นก็ล้างจานเองใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนันสานะคะหนูจะมาล้างจานค่ะ
โอเคไป แม่บอกว่าไงคะแม่บอกว่าถ้าเวลากินข้าวเสร็จต้องรีบล้างจานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้แม่สอนน้องทรายเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห น้องทรายเก่งจังเลยค่ะเชื่อฟังแม่ด้วย
เก่งมากเลย สะอาดไหมคะ สะอาดแล้วไหมคะ หนูล้างจาน เก่งค่ะ เก่งมากค่ะ น้องทรายล้างจานเก่งมากๆเลยค่ะ
พอเราล้างจานเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำนะคะ เราไปอาบน้ำกัน
พอเพิ่มพาลงเหงียไปหน่อย
ลุงเอกไปได้นั่นไงลุงเอกเดินไปแล้ว ลุงเอกเก่งแล้ว บางทีลุงเอกก็ไม่เก่งบางทีลุงเอกก็เก่ง ใช่เราต้องล้างทั้งข้างนอกข้างใน เพราะว่าเดี๋ยวเราเป็นเชื้อโรค ถ้าไม่สะอาดอ่ะเราก็จะป่วย เราก็จะเป็นเชื้อโรคนะคะ น้องทรายขยันจังเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวป้าพึ่งก็จะพาน้องทรายไปกินไก่ เค เอฟ ซี สำหรับรางวัลคนขยัน ใช่ไหมคะ ไหนยายอยู่ไหน
ยายอยู่ล้างจานเอง
อืมเก่ง
หนูก็ล้างหนูก็ล้างถ้วยแล้วก็ล้างถ้วยอีกแล้วก็มีถ้วยอีกมีถ้วยอีก
เก่ง เหรอล้างหมดเลย
ล้างหมด
อืมเก่งมากว่าอาบน้ำไปเนี่ยไปมานั่งเกาอืมคัน ไปถอดผ้าอาบน้ำ
ใครเก่งยายไม่เห็นตบมือให้น้องทรายเลย
ยายมือยายก็กินขนมเนาะมือแบบ
ล่ะ
อืม
ไหนตบมือหน่อยยายอุต
อืมอื
น้องทรายอุตส่าห์วิ่งมาวิ่งมาบอกเออเก่งมากค่ะ
มเก่งเก่งมากเลย <laughs> ล้างทุกวันเลยเหรอ
ใช่ หนูจะล้างทุกวันให้แม่พ่อแม่
โอ้โห
อืม
เก่งจังเลยน่ารักที่สุดเลย อย่างเงี้ยต้องมีรางวัลจะไปไหนดีนะ
ไปกิน
ไปกินอะไรดี
กินไก่ เค เอฟ ซี แล้วก็เฟรนช์ฟราย
โอเคค่ะจัดไปเดี๋ยวเราไปกินไก่ เค เอฟ ซี แล้วก็เฟรนช์ฟรายกัน
อันนี้ไว้ก่อนนะ อันนี้ไว้อ่ะ
เอาไว้อันนี้เพิ่งจะหั่น น้องทรายชอบอันนี้ใช่ไหม
ใช่ ว้า
โอเคอ่ะกินอันนี้
ว
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเพิ่งจะหั่นให้มันจะได้มันจะได้ไม่ร้อนไง กินอันนี้จิ้มอันนี้
ต้องเป่าก่อนด้วยนะจ๊ะ อุ้ยไม่ได้
นี่ไงเอาวางตรงนี้ไง
ไม่เอามันจะเปื้อนนะ
โอเค คราวนี้เพื่อนก็จะหั่นให้ไง
ดูจะ
น้องทรายกินอะไร น้องทรายกินกุ้งแบบนี้กุ้งวงวงใช่ไหมน้องทรายบอกชอบ
ใช่ค่ะ โอ้โอ้ อ่ะ อร่อยมากเลยผู้ชม
ผู้ชม น้องทราย อ่ะ น้องทรายทำอะไรคะเนี่ย
ล้างจาน
น้องทรายล้างจานเหรอคะอู้สะอาดหรือเปล่า
Oh my god
หัวอาหาร
เสร็จแล้ว
อาหารเปียกมาหมดอ่ะ
อืมแตะมา
เห็นน้องซีเขาหยิบเอาอยู่นะ เห็นน้องซีเขาหยิบเอาอยู่เนี่ยในเนี้ย มันจะเป็นถุงถุงปลา เป็นเหมือนปลา